สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ตัว Next Gen Everest นะครับ Titanium Plus ขับเคลื่อนสองล้อนะครับมารีวิวเพื่อนๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับราคาขายนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับจะมีค่าสีสีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับบอยมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากตัวของด้านหน้านะครับคันนี้นะครับทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้า ตัว เอฟ วาย ดี นะครับสีดำเงานะครับ พร้อมกับตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นนะครับ เป็นตัว F เนี่ยเป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกระจังหน้าเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับทำเป็นรูปเหมือนกับไฟหน้ารถแล้วก็มีขีดสามขีดแบบนี้นะครับ ตรงนี้บอยยังไม่ได้แกะออกนะนะครับตรงสีน้ำตาลตรงนี้ไม่ได้แกะออกนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงลูกค้าเดี๋ยวเราแกะให้ลูกค้าดูทีนึงนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัว Everest Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Deflector นะครับ จะมีไฟวิ่งวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับเปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ตัวรถนะครับจะมีไฟตัดหมอกนะครับ มาจากโรงงานนะครับ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุดนะครับ ชุดนี้นะครับจะเอากันชนหน้าเนี่ยมาทำการใส่ชุดเสริมกันชนให้นะครับ เป็นกันชนหน้าวิกเตอร์นะครับทำสีขาวตัดสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีหูลากจูงสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวรถเองนะครับ จะมีระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนในถนนนะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ มีมาเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ รถจะมี กล้องรอบคันนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาคันนี้ก็ ตัวกล้องนะครับ เราก็จะย้ายไปอยู่ตำแหน่งนี้นะ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ ชุดคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อขนาดประมาณสามนิ้วเนี่ย จะ รับกับตัวของชุดหน้า ตัววิกเตอร์นะครับทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก เอ Vampire นะครับ ตัวก้าน วาย สีดำเงานะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยางเป็นยางโตโยนะครับ Open Country เอ ที สาม นะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวยางเนี่ย ตัวหนังสือจะเป็นสีขาวแต่ว่า บอยทำการ กลับยางนะครับให้เป็นสีดำออกมานะครับ จะได้เพิ่มความเป็น สปอร์ตความเป็นดุดันให้กับรถคันนี้นะครับ ตัว แก้มนะครับ แก้มคันนี้ทำการ wrap สติ๊กเกอร์นะครับ สีดำให้นะครับ ปกติจะเป็นโครเมียมนะ มีอักษรคำว่า Bi-Turbo นะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างคันนี้นะครับทำการครอบเป็นกระจกมองข้างสีดำเงานะครับ ปกติจะเป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ กล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศากล้องด้านข้างนะ ตัวรถนะครับ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะมีกระจก ตัว blind spot นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับตัวเตือนตัวรถมาด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับทำการ wrap ครึ่งคันนะครับ wrap ครึ่งคันนะก็ทำการ wrap หลังคาแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยครึ่งคันนะครับ ตัวปกติแล้วเนี่ย Everest Titanium เนี่ย ตัวคิ้วนะครับ ตัวคิ้วเนี้ยจะเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ก็ทำการ wrap เป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวบอยให้ดูมุมกว้างๆทีนึงนะครับ ด้านกว้างนะครับ ก็จะมีตรงบันไดที่มาจากโรงงานนะครับ อ่ามันมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่คือในมุมมองด้านข้างด้านไกลนะ ตัวรถด้านหลังนะครับ ด้านหลัง อ่า โฟไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะ จะมีคำว่า Everest เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องด้านท้ายนะครับ เซ็นเซอร์กระยะ สี่ จุดด้านท้ายใส่ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ปลายท่อสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่า ตัวกล้องถูกฝังอยู่ใต้โลโก้ อ่า ใต้คำว่า Everest นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะแถวสามเป็นเบาะแถวสามพับไฟฟ้า คันนี้นะครับทำการใส่พรม อ่า หก ดี ให้สีแดง ลูกค้าเลือกสีแดงทองนะ แบบนี้นะ เด่นๆจำๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง นะครับ ด้านในกันนิดนึง ตัวด้านในนะครับอ่าเบาะแถวสองมาพับราบได้นะครับ ตัวเบาะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับ เป็นเบาะหนังอ่ะเราเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เบาะหนังสีดำแบบนี้นะ อ่า เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับแบบทิศทางนะครับ แล้วก็ตัว อ่ารถนะครับ ที่ไปบอกนะ จะมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ปรับสูงต่ำใช้แบบแมนนวลนะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ แบบนี้นะกุญแจ push start นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดใหญ่นะครับ อ่า ก็จะมีตัวนี้ก็จะวัดพวกอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตรวจวัดลมยางด้วยสำหรับตัว Everest Titanium ขับสองนะครับ cruise control แบบรักษาระยะห่างที่บอยแจ้งไปนะครับ หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้ว แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับ ตัวเกียร์ สิบ สปีด สามารถเล่นแบบ manual ได้นะครับ wireless charge ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type A Type C เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวโหมดการขี่ สี่ โหมดนะครับ แล้วก็ ระบบป้องกันลื่นไหลเปิดปิดได้นะ ตัว กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมาสำหรับตัว เสียบกล้องบันทึกนะครับ หลังคานะครับ panoramic อ่านะครับ อ่าตัวนี้ก็สามารถเปิดได้ครึ่งหนึ่งนะ นี่เปิดให้ดูนะครับ นี่เปิดหลังคานะ ก็ต้องบอกว่า ออปชันของรถนะครับ กับตัวของรถเนี่ย พอเราเอามาแต่งแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Everest Titanium ขับสองนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ